หัวหน้าสามแบบที่ไม่มีใครอยากทำงานด้วย ถ้าคุณเป็นหัวหน้าสามแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะหัวหน้างานมือใหม่ ปรับปรุงตัวด่วนนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นหัวหน้างานสามแบบนี้ ไม่มีใครอยากทำงานกับคุณด้วยอย่างแน่นอน หัวหน้าแบบที่หนึ่งคือไม่รับฟังลูกน้อง ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ เวลาที่เราระดมความคิดนะคะ ระดมสมองในที่ประชุมหรือแม้แต่ถาม มุมมองความคิดในสถานการณ์ต่างๆนะคะ หัวหน้าฟังแล้วก็ ยึดนะคะ การตัดสินใจของตนเป็นหลักนะคะ ยึดถือเชื่อมั่นว่าการตัดสินใจของฉันเนี่ยถูกต้องแน่นอนนะคะ จะไม่ฟังเสียงใครทั้งสิ้น หรือบางคนหนักไปกว่านั้นนะคะ คิดว่าใครที่เห็นต่างจากตัวเองเนี่ยนะคะ ผิดพลาดนะคะ แล้วก็กลายเป็นคนที่แย่ในสายตาของหัวหน้านะคะ ถ้าใครนะคะเป็นหัวหน้าที่ไม่รับฟังลูกน้องนะคะ อันนี้นะคะคุณต้องปรับปรุงตัวด่วนเลยนะคะ วิธีการที่จะทำยังไงนะคะ ให้คุณนะคะรับฟังเขามากขึ้นนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่เพียงแค่คุณเปิดใจเท่านั้นนะคะ การรับฟังนะคะจะช่วยทำให้หัวหน้าเนี่ยมองเห็นมุมมองใหม่ๆ แง่คิดใหม่ๆ หรืออย่างน้อยนะคะ ถึงเราไม่ได้การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการ หรือการตัดสินใจในแบบใหม่ๆเนี่ย อย่างน้อยคุณจะเข้าใจความคิดของน้องๆ ของลูกน้องของเราเนี่ยมากขึ้น ว่าเขาคิดอ่านประการใดนั่นเองนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่เคยลองรับฟังนะคะ เสียงของลูกน้องของคุณนะคะ ให้คุณเนี่ยปรับปรุงตัวด่วนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณถามแล้วไม่เคยฟังนะคะ ลูกน้องของคุณเลยเนี่ยต่อไปนะคะ เขาก็ขี้เกียจจะพูด ขี้เกียจจะบอกนะคะ สุดท้ายนะคะ จะไม่มีใครช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณเลยนั่นเองค่ะข้อที่สองคือไม่ให้อิสระทางความคิดแก่ลูกน้อง ให้งานไปแล้วนะคะ มอบงานไปแล้วนะคะ กับบางคนเนี่ยที่เขาสามารถที่จะทำงานนั้นได้นะคะ คิดสร้างสรรค์ออกแบบงานเองได้ หรือเขาอาจจะคิดแปลกแหวกแนวไปได้ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายทำได้ดี แต่เรายังเข้าไปควบคุมนะคะ หรือเข้าไปบอกวิธีการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าต้องเป็นแบบนั้นสิ ต้องเป็นแบบนี้สินะคะถ้าเกิดหัวหน้านะคะ ใช้วิธีการเข้าไปควบคุมกำกับในทุกขั้นตอนกับลูกน้องที่เขาสามารถคิดงานเองได้ สร้างสรรค์งานเองได้นะคะ แบบนี้จะทำให้คนทำงานเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีลูกน้องนะคะ ที่เขาสามารถคิดนะคะ จัดการงานต่างๆนะคะ จนทำให้บรรลุผลลัพธ์ไปได้นะคะ ถึงเขาอาจจะมีความคิดแปลกแหวกแนวไปหน่อยนะคะ แต่ถ้าสุดท้ายผลลัพธ์ได้นะคะ อย่างที่ต้องการนะคะ ไม่มีผลกระทบ ไม่เกิดความเสียหาย แต่มันอาจจะมีวิธีการบางอย่างที่คิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะ คุณจะต้องให้อิสระทางความคิดนะคะ กับลูกน้องของคุณนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเคยใช้วิธีการเข้าไปดูแลทุกกระบวนการสำหรับลูกน้องบางคนที่เขาไม่สามารถคิดได้ อันนั้นนะคะ แนวทางแก้ไขก็คือสำหรับลูกน้องที่เขาเป็นคนที่มีศักยภาพสามารถบริหารจัดการงานหรือโปรเจกต์ของเขาได้ คุณต้องให้อิสระของเขานะคะ ให้อิสระกับเขาในการ บริหารจัดการเอง แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เกิดเขาไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลได้นะคะ อันนั้นเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปดูแล เพราะฉะนั้นหัวหน้านะคะ ต้องแยกแยะให้ออกนะคะ ว่าลูกน้องของคุณเนี่ยเป็นประเภทไหน คุณชมในกุฏิแล้วคุณตำหนิในศาลาหรือเปล่านะคะ คำพูดนี้นะคะ ได้นะคะ ขออนุญาตยกเครดิตให้กับท่านอาจารย์นะคะ ที่สอนนักบริหารระดับสูงที่มหาวิทยาลัย มหิดลนะคะ ที่รามาธิบดีนะคะ ท่านได้เคยกล่าวเอาไว้นะคะ หลักการในข้อนี้ค่ะ ท่านนะคะบอกว่านะคะ เวลาชมคนนะคะ ให้ชมในศาลานะคะ หมายถึงว่าอะไรนะคะ ถ้าเกิดคุณชมนะคะ ในกุฏินะคะ ในกุฏิแปลว่ากุฏิคือมีพระอยู่นะคะ มีเป็นที่นอนของพระ มีคนน้อยนะคะ เวลาเราชมในกุฏิแปลว่าชมคนเนี่ย พูดเบาๆ คนได้ยินไม่เยอะนะคะ แต่ว่าคุณไปตำหนิในศาลา หมายถึงว่าในศาลาเนี่ยคนเยอะมากนะคะ แต่คุณตำหนิลูกน้องของเราเนี่ยในศาลาในบริเวณที่มีคนเยอะ อันนี้เป็นข้อห้ามเลยนะคะ ในทางปฏิบัติกลับกันก็คือว่าเวลาที่ลูกน้องของเรานะคะทำดีนะคะ เราอย่าลืมชื่นชมนะคะ สิ่งที่เขาทำได้ดีนะคะ เวลาชมนะคะ ก็ให้ชมไปที่พฤติกรรมของเขานะคะ ที่ดีงามนะคะ เช่นเขามีความรับผิดชอบนะคะ ทำงานนะคะ จนแล้วเสร็จส่งภายในเวลา หรือลูกน้องดูแลงานห้าสอนะคะ เรื่องของความสะอาดได้อย่างดี ออกแบบอาคารสถานที่ หรือจัดทำ วิธีการนะคะ จัดเก็บของให้มีระเบียบนะคะ อันนี้คุณก็ต้องชื่นชมนะคะ พฤติกรรมที่ดีงามอันนี้นะคะ ของลูกน้องของคุณให้กับคนอื่นๆเนี่ยได้รับรู้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเกิดกำลังใจแล้วก็มีแรงนะคะ ที่จะสร้างสรรค์งานดีๆต่อไปนะคะ คำพูดนะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจคนทำงานนะคะ คำชื่นชมเมื่อเขาทำได้ดีนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีพลังนะคะ ในการทำงานต่อไปแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าลูกน้องของเราเนี่ยทำผิดพลาดนะคะ อย่าเป็นเด็ดขาดที่จะต่อว่านะคะ กลางที่ประชุม หรือต่อว่าในที่ต่างๆที่มีคนจำนวนมากนะคะ ถ้าเกิดเขาทำผิดพลาดนะคะ เวลาที่เราคุยกันนะคะ ควรจะคุยใน ที่ที่มีคนรับรู้โดยจำนวนน้อยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้สามารถที่จะบอกเล่านะคะ บางข้อมูลที่เขาไม่สามารถเปิดเผยในที่ที่มีคนจำนวนเยอะได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้รับรู้ข้อมูลรอบด้านนะคะ ทั้งหมดที่บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้พูดเรื่องของความเสียหายหรือข้อผิดพลาดในที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ แล้วนะคะเราอาจจะไม่เห็นมุมมองทั้งหมดแล้วข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่มันอาจจะมีกลไกในการปกป้องตัวเองของคนที่เจอเหตุ ซึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยในการที่จะพูดในที่ที่มีคนเยอะๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีความผิดพลาดนะคะ ก็ให้เราเนี่ยนะคะอย่าพูดนะคะในที่ประชุมหรือที่มีคนจำนวนมากนะคะ ให้หาบรรยากาศที่เหมาะสม สถานที่ที่เหมาะสม แล้วก็คนที่เหมาะสมที่จะรับฟังเขาได้นั่นเองนะคะ โดยสรุปนะคะสามหัวหน้าแบบที่ไม่ควรที่จะมีนะคะ หรือไม่ควรที่จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะคะ ทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือเป็นหัวหน้าที่ไม่ฟังลูกน้องนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือเป็นหัวหน้าที่ไม่ให้อิสระในการทำงาน และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นหัวหน้าที่ ชมในกุฏิแล้วก็ตำหนิในศาลา ก็คือว่าเวลาที่ลูกน้องทำผิดพลาดนะคะ ก็พูดในที่ประชุมนะคะ โยนความผิดให้แบบนั้นเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ ถ้าใครนะคะที่มีสามข้อนี้อยู่ หรือกำลังจะก้าวสู่สามข้อนะคะ อันตรายที่ว่านี้นะคะ โดยเฉพาะหัวหน้ามือใหม่นะคะ ให้คุณนะคะ ปรับปรุงตัวด่วนเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้การนำของคุณเป็นการนำที่มีประสิทธิภาพนะคะ เกิดความสุขทั้งตัวคุณเอง ทั้งลูกน้องคนที่เดินตามนะคะ คุณมาแล้วก็เป็นการสร้างความสุขในองค์กรที่คุณทำงานนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าความรู้นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่ติดตาม Happy Life by Weeranoot ลองนำไปใช้ดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ด้วยรักและปรารถนาดี Happy Life by Weeranoot วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ